เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับของเดือนสิบ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเหล่าเด็กผี ปัจจุบันก็ อยู่อันดับที่สิบของตาราง มึงจะลงไปเป็นจ่าฝูงแดนใต้ซะแล้ว ไอเราก็ว้าวุ่นเลย <laughs> เขาเลิกเล่นกันไปแล้วหรือยังไอ้ว้าวงว้าวุ่นอะไรเนี่ยโอ้แต่แม่งว้าวุ่นจริงต้องเร่งนะฮะปรับปรุงแก้ไข โดยด่วน เมื่อวานที่ผ่านมาใน ทางทวิตหรือว่า X ผมก็เห็นแวบๆสำหรับ Hashtag Ten Hag Out นี่เริ่มมาแล้วเหมือนกัน บางคนก็มองว่าจะไปวิพากษ์วิจารณ์ ฟอร์มการเล่นของนักเตะอย่างเดียวไม่ได้ ผู้จัดการทีม ที่เป็นผู้นำของโปรเจกต์ก็ต้องถูก วิพากษ์วิจารณ์นะครับแล้วก็รับผิดชอบเหมือนกันสำหรับ ฟอร์มการเล่นของทีมณปัจจุบันเพราะคนที่วางแผน จัดทำเรื่องของระบบวิธีการเล่น ก็เป็นผู้จัดการทีมดังนั้นเนี่ย จะไปบ่นจะไปโทษนักเตะอย่างเดียวไม่ได้เพราะผ่านไปเนี่ยเจ็ดนัด มีเก้าคะแนนเป็นอะไรที่หัวจะปวดแล้วก็น่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่ง เกมรับเสียประตูง่ายปัญหาเดิมๆการประกบลูกตั้งเตะ ชอบไปเสียแบบหมูหมูเสียแบบ ไม่รู้ว่า จะด่ายังไงเลยนะเออทีมที่จะประสบความสำเร็จเขาไม่เสียประตูง่ายดายอะไรแบบนี้ ในขณะเดียวกัน เกมรุกนะครับกว่าจะยิงประตูเขาได้แต่ละนัด มันช่างยากลำบากแสนเข็ญซะเหลือเกินเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับสำหรับ อัปเดตข่าวที่น่าสนใจก่อนอื่นเลยสวัสดีแฟนช่องทุกท่านคลิปสรุปข่าวประจำวันที่สองเดือนสิบปีสองห้าหกหก ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตามขอพันไลค์เด้อพี่น้อง แล้วก็ข่าวดีของเด็กผีในวันนี้ He's back เขากลับมาแล้วความหวังของมวลมนุษยชาติ เดอะหมุนอันโตนี่เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับเรื่องของอันโตนี่ที่ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมาก็มีภาพที่สโมสรปล่อยออกมาว่าเจ้าตัวนั้น ลงฝึกซ้อมกับทีมเรียบร้อยแล้วเผลอๆเนี่ยกลับมาได้เกมนัดหน้าที่จะลงทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกับกาลาตาสลายเลย งานเร่งงานรีบ ริมเส้นฝั่งขวาก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่ฟาคุนโดก็ไม่สามารถทดแทนไม่สามารถ ลงสนามไปแล้วก็สร้างความแตกต่างได้ ก็ต้องใช้อันโตนี่นี่แหละกลับมาซึ่งนี่ถือว่าเป็นข่าวดีแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมมีข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโนอันนี้อัปเดตไปให้เรื่องของ ความสนใจทีมงานสเกลแมวมองช่วงที่ผ่านมาก็ กำลังทำงานเหมือนกันนะครับตลาดซื้อขายนักเตะก็ปิดตัวไปแล้ว ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงไปติดตามดูฟอร์มการเล่นของนักเตะ ในเรดาร์ในเป้าหมายที่น่าสนใจตำแหน่งต่างๆ อยู่ที่ว่าจะเป็นข่าวหรือไม่ ซึ่งก็มีอีกหนึ่งชื่อโผล่มารายงานจากโรมาโน่นะครับเขาบอกว่าแมนยู ก็ให้ความสนใจในตัวของอันโตนิโอซิวา แล้วก็ค่อนข้างจริงจังเหมือนกัน ซึ่งล่าสุดก็ได้มีการส่งสเกลแมวมอง ไปเกาะติดติดตามดูฟอร์มการเล่นของอันโตนิโอซิวานะครับกองหลังวัยสิบเก้าปีจากเบนฟิก้า แล้วก็ดูมานานพอสมควรแล้วด้วย ทำไม่เล่นไหมนะ ถ้าเกิด แมนยูยังคงมีปัญหาเรื่องของเกมรับ ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ยังมีตัวสลับกันเข้าโรงพยาบาลแบบนี้ ตลาดหน้าหนาวมกราอาจจะขยับ ซื้อเซนเตอร์คนใหม่เข้ามาร่วมทีมก็ได้ตะกี้พูดถึงเซนเตอร์ใช่ไหมครับ ล่าสุดก็เป็น breaking news ลิซานโดมาร์ติเนสเตรียมเข้ารับการผ่าตัดอาการบาดเจ็บเดิมที่บริเวณเท้าขวา และมีโอกาสพักยาว สองถึงสาม เดือน ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเขาบอกว่าลิชาใช้ยาแก้ปวดในการลงสนามเกมพบกับไบรตันแล้วก็บาเยิร์นคือต้องกินยาแก้ปวดเพื่อที่จะระงับอาการปวด แต่สุดท้ายก็ไม่ไหว มีหน้าละฟอร์มการเล่นถึงได้แบบหลุดลุ่ยเลย แล้วก็ผลสแกนล่าสุดปรากฏว่าแผลเดิมมันยังไม่หายดี แล้วก็ต้อง เข้ารับการผ่าตัดอาการเดิมที่เท้าขวาจนได้ ข่าวต่อไปนะครับ อันนี้เป็นแนว gossip รายงานมาจากมิลเลอร์แหล่งข่าวใกล้ชิดกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่าในเวลานี้ห้องแต่งตัว มีความกังวล เกี่ยวกับภาษากายของมาคัสแรชฟอร์ดระหว่างเกม โดยเขามีท่าทีที่สิ้นหวัง เกี่ยวกับเรื่องของฟอร์มการเล่นของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งปัญหานะครับไม่ได้มีแต่เพียงแค่แรชฟอร์ดคนเดียว เนื้อหาข่าวยังเขียนบอกอีกว่า ผู้ที่ใกล้ชิดกับเอริกเทนฮากแนะนำว่า เริ่มมีความกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ เกี่ยวกับความเปราะบางทางด้านจิตใจใจบาง อืมใจบาง ของผู้เล่นบางคน เวลาที่ลงไปในสนามแล้วก็ บางสิ่งบางอย่างไม่เป็นไปตามที่ตัวเองคิด ไม่สามารถรับมือเรื่องของแรงกดดัน สถานการณ์ที่มันคับขันได้ จริงอยู่ว่าข่าวมาจากเดอะมิลเลอร์ซึ่งแม่งเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ gossip อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อเราอ่านเนี่ย มันก็เข้าเขาเหมือนกัน เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราเองนั้นก็ได้เห็นไปในสนาม เวลาที่เกิดเหตุการณ์ช็อต feel อาทิเช่น จากที่ควรจะได้จุดโทษไม่ได้ พอเกิดเหตุการณ์ช็อต feel เกิดขึ้น อ้าว แป๊บเดียวมึงเสียสมาธิ โดนยิงประตูเลย อะไรแบบนี้เป็นต้น หรือแม้กระทั่งเรื่องของการจัดระเบียบเกมรับ สถานการณ์กดดันกดดัน โดนลูกตั้งเตะลูก corner แทนที่จะแบบว่าสมาธิมึงจะ ดีๆกันหน่อย ช่วยกันหน่อย ก็ปล่อยให้เขาว่าง ให้เขาได้ล่อเป้า อย่างเช่นเกมที่พบกับอาร์เซนอลลูกยิงประตูนะครับของเดแคนไรท์ที่ก็ปล่อยไรท์เนี่ยว่าง แม่งว่างจริงๆเลยอ่ะมึงปล่อยเดแคนไรท์ว่างแบบนั้นได้อย่างไร ท่านผู้ชมมีคนคอมเมนต์ถามมาเหมือนกันว่า อาไม่ไลฟ์ครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งเหรอเห็นชอบไลฟ์แบบว่ายาวๆคือเรื่องของแมนยูเนี่ย แม่งมีให้บ่นเยอะ มีให้บ่นเยอะมากก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ เป็นห่วงนะเรื่องของสุขภาพ ไม่เป็นไรครับสามารถให้กำลังใจผมได้ด้วยการกดไลค์และก็กดติดตามให้กันเด้อให้กันด้วยเด้อพี่น้องอืมลิ้นพันกันขอโทษนะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมครับต่อไปเรามากันที่มีภาพของคอบบี้ไมนูแล้วก็ซานโชไปถ่ายรูปกับแฟนบอลหนูน้อยคนนี้รู้สึกว่าชื่อเจคอบใช่ไหม ทั้งคู่นะครับทั้งไมนูแล้วก็ซานโชไปเข้าชมเกมของแมนยูชุด ยู สิบแปด ไมนูก็กำหนดการในการที่จะกลับมา comeback มีส่วนร่วมนะครับซ้อมกับทีมชุดใหญ่น่าเป็นช่วงพักเบรกทีมชาติ ส่วนซานโช ไร้ซึ่งกำหนดนะตอนนี้ก็อยู่ใน ช่วง ซ้อมแยกซ้อมเดี่ยว จากการมีปัญหากับเอริกเทนฮากต่อไปนะครับมากันที่สรุปบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของเทนฮาก เขาบอกว่าผมเข้าใจนะ ในการที่มีเสียงโห่หลังจบเกม เราเล่นกับคริสตัลพาเลซเราจำเป็นต้องชนะให้ได้ไม่ว่าจะมุมไหนก็ตาม เรารู้ดีว่าทุกเกมในพรีเมียร์ลีกมันยากลำบากแต่คุณก็ต้องเล่นให้มันดีมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของฟอร์มการเล่นที่ไม่เสถียร เราต้องมีความสม่ำเสมอมากกว่านี้ซึ่งนี่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราต้องคว้าชัยชนะต่อเนื่องจากเรื่องของฟอร์มการเล่นเนี่ยสามารถให้เหตุผลได้นะ แต่ถ้าเกิดพูดออกไปคุณก็จะเอาไปตีข่าวว่าผมน่ะแก้ตัวเอาเป็นว่า ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ เราต้องชนะเราต้องปรับปรุงแก้ไขกันต่อไป ส่วนเรื่องปัญหาฟอร์มการเล่นของแรชฟอร์ดนะครับเทนฮากบอกว่าผมก็คิดว่าเขาอะรู้ตัวเองดี ควรต้องทำให้มันดีมากกว่านี้ผมมั่นใจว่าประตูของเขาจะมา เขาทำงานหนักนั่นคือสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ เขาทำประตูได้อย่างแน่นอน มันจะมาอย่างแน่นอนแต่มันไม่ใช่สิ่งที่จะมาในทันที คุณต้อง ลงทุนลงแรงทุ่มเทอย่างมาก เพื่อนร่วมทีมรอบๆเขาก็ต้องทุ่มเทอย่างหนัก อย่างที่เราเห็นกันไปในวันนี้เราอยู่ในจุดที่ถูกต้อง แต่ว่าตัดสินใจได้ไม่ดีพอทำให้เราเนี่ยยิงประตูไม่ได้ ผมอ่านแล้วผมก็แปลกๆนะเอางี้ผมขออนุญาตแสดงความเห็น เกี่ยวกับเรื่องของแรชฟอร์ดซึ่งผมเบื่อมากเวลาที่ต้องมาพูดเรื่องแรชฟอร์ด เพราะมันเป็นเรื่องเก่ามันเป็นเรื่องเดิม ซึ่งเราก็คุยกันบ่อยมากๆสิ่งที่อยากให้ทำมากที่สุดคือการ drop drop มาคัสแรชฟอร์ด เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดแล้ว จับแม่งนั่งเล่นมาเก็บข้างสนามบ้าง ปรับเรื่องของทัศนคติ แล้วก็ส่งอเลฮานโดกรานาโช ลงไปเล่น ถ้าคนไหนเล่นไม่ดี ฟอร์มการเล่นตก มาสักพักหนึ่งแล้ว คุณต้อง drop อย่าได้ไปสนว่าปีที่แล้วมันยิงช่วยชีวิตคุณมา มีส่วนร่วม สี่สิบเอ็ด ลูก ผมรู้ว่าทำไมคุณถึงดันทุลังใช้มันลงสนาม ผมเข้าใจ แต่คุณก็เห็นไปแล้วว่า ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ย จริงๆตั้งแต่ จริงๆตั้งแต่กลางเดือนมีนา เข้าเมษา จนถึงปัจจุบันฟอร์มการเล่นแม่งไม่เหมือนเดิมเลย ตกมานานแล้วแรชฟอร์ดเนี่ยสักพักหนึ่งแล้ว ไม่ใช่เพิ่งเป็นแค่ สองสาม เกม ดังนั้นคุณควรที่จะ drop มันบ้าง เพื่อแบบลงเป็นตัวสำรองในสถานการณ์ที่เกมมันเปิด ความกดดันน้อยกว่าลงเป็นตัวจริง เพื่อมันจะจับจุดอะไรได้ ข้อสอง คุณให้มันลงเล่นเป็นตัวจริง อ่า ในเมื่อคุณรักมันมากนะ คุณก็ต้องปรับทัศนคติของมัน ให้มันจ่ายบอล ไม่ใช่ให้มันตะบี้ตะบัน มุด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  แม่งเรื่องเดิมอีกแล้ว มีอย่างที่ไหน เขายืนกันสามสี่ห้าคน มึงเลี้ยงเข้าไปหาเขาไอ้บ้า ไม่มีใครเขาทำแบบนี้เลยครับ เมสซี่แม่งยังไม่ทำเลย กลับมาที่บทสัมภาษณ์ของเทนฮากนะครับ เขาก็บอกว่าเราแพ้สองเกมพรีเมียร์ลีกในบ้านติดต่อกัน เราควรต้องทำให้มันดีมากกว่านี้ เราต้องทำให้ทุกคนเห็นว่าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นป้อมปราการที่ใครก็ตาม ไม่สามารถที่จะ มาเอาชนะ ได้แบบง่ายๆทั้งนั้น แต่แน่นอนว่าเราอ่ะอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่มันไม่ดี ต้องดีมากกว่านี้ ผมไม่สามารถจะไปโทษ นักเตะที่ไม่วิ่งได้ ผมคิดว่าเขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างในสนามไปหมดแล้ว แต่ในส่วนการป้องกันแล้วก็ในการเล่นเกมรุก เราทำได้ไม่ดี เราทำโอกาสเสียประตูนะ เรา ป้องกันกันได้ไม่ดี เรา control เกมได้ เราอยู่ในจุดที่ เข้าไปทำอันตรายคู่ต่อสู้ในพื้นที่สุดท้าย แต่เราไม่สามารถตัดสินใจให้มันถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่มีบอลหรือว่าไม่มีบอล มันน่าผิดหวัง เราต้องมีความเฉียบคม ความเด็ดขาด แล้วก็พยายามมามากกว่านี้ ถ้าคุณต้องการจะยิงประตู คุณต้องแสดงออกถึง character แล้วก็ Impact ต่อเกมมากกว่านี้ รวมไปถึงความกระหาย อยากจะยิงประตู ส่วนเรื่องของดวงมันก็ไม่สามารถที่จะ เอามาเป็นข้ออ้างได้นะอืมมันไม่ใช่เรื่องของดวง มันเกี่ยวกับเรื่องของฟอร์มการเล่น เราอยู่ในจุดที่ถูกต้อง แต่เราก็ต้องตัดสินใจให้มันถูกต้องด้วย เราต้องสร้างสรรค์ต้องช่วยเหลือกันมากกว่านี้ แต่จริงๆแล้วเทนฮากอ่ะก็ต้องตั้งคำถามกับตัวเองด้วยว่า เฮ้ย เราซ้อมกันยังไงวะ ทำไมถึงออกมาเป็นแบบนี้ ระบบวิธีการเล่นที่ติดตั้งเนี่ย มันเหมาะสมกับความสามารถคุณสมบัติของนักเตะชุดนี้หรือเปล่า จริงอยู่ว่าคุณอาจจะมีพิมพ์เขียว อาจจะมีสิ่งที่คุณอยากให้เล่น แต่ถ้าเกิดลองไปแล้วเนี่ย มันไม่ work คนที่จะเดือดร้อน คนที่จะเก้าอี้ร้อนก็คือคุณ แล้วก็ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เดอะหมุนอันโตนี่กลับมาแล้ว ล่าสุดก็ลงซ้อม มีภาพที่สโมสรปล่อยออกมา คาดการณ์กันว่าเจ้าตัวนั้นจะมีส่วนร่วมในเกมที่แมนยูเปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของกาลาตาซารายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก การที่เรานะครับได้อันโตนี่กลับมาจะทำให้เกมบิวอัพ การครองบอลเก็บบอลทางฝั่งขวาจะมีความเสถียรมากขึ้น เพราะอันโตนี่เป็นคนที่เอาตัวรอดได้เก่ง แต่ส่วนหนึ่งอ่ะที่แบบแฟนบอลบ่นแฟนบอลด่าเพราะว่ามันชอบทำตัวเองคือเอาบอลไปคึงเอาไปหมุนเอาไปปั่นเล่น ไปยียวนกวนประสาทเขาพอโดนเขาเข้าหนักทีนี้ก็หัวร้อนเออบางทีก็รู้สึกว่ามันกวนตีนเราเหมือนกันนะ <laughs> แต่ถ้าเกิดจังหวะไหนที่มันแตกกระชากไปได้เลยอ่ะสังเกตได้เลยว่าเออเฮ้ยแม่งก็เล่นได้ว่ะแล้วก็เป็นคนที่สร้างสรรค์โอกาสให้ตัวเองได้ดีนะครับอยู่ในจุดที่ รับบอลแล้วก็ยิงประตูอ่ะได้ดีไอ้ลูกปั่นโค้งๆเนี่ยแต่ปัญหาคือมันไม่แม่น ยิงออกบ้างข้ามคานบ้าง ยิงเฉียวเสายิงเข้าซองแต่อันโตนี่นะครับก็ยังถือว่าเป็นริมเส้นฝั่งขวาที่ดีที่สุดของเรานะชั่วโมงนี้การช่วยเล่นเกมรับด้วยเป็นนักเตะที่ work rate สูงระเบียบวินัยดี คือมันไม่ค่อยจ็อกกิ้งอ่ะไม่ค่อยเดินทอดน่องลงมาส่วนตัวผมว่าเกมหน้าอยากเห็นสามคนนี้ลงเล่นพร้อมกันนะครับคือปีกซ้ายเป็นกานาโช ปีกขวาเป็นอันโตนี่หน้าเป้าลาสมุทฮอยลุน ซ้ายกานาโชขวาอันโตนี่หน้าเป้าลาสมุทฮอยลุนโอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์รัวๆนะฮะฝากกดติดตามให้กันด้วยพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นคลิปก่อนเกมเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นที่น่าสนใจ โอ้โห กลายเป็นว่าตอนนี้ความกดดันเนี่ยมหาศาลเลยเอริกเทนฮาก <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้ขอบคุณยอดการ donate จากไลฟ์สดหลังเกมที่ผ่านมาแล้วก็วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ